ถึงกับสะดุ้ง ป๋องกพล ทักหนุ่มกรรชัย ก่อนโดนสวนกลับหน้าเหวอ นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องในวงการบันเทิงที่สนิทกันมากไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ไม่โกรธ สำหรับหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย กับป๋องกพล โดยล่าสุดกับคลิปหยอดล้อกันน่ารักๆที่ไอจีโพลีพลัสยัดไห่โพสเอาไว้ โดยในคลิปพี่ป๋องได้มีการทักทายหนุ่มว่า ไงน้องรัก หนุ่มได้ตอบกลับทันทีว่า ใครน้องมึง ต่อมาก็มีช็อตที่พี่ป๋องยกมือไหว้หนึ่งทีพร้อมกับแซวว่า คุณนี่เป็นคนใจดีมากน่ารักมาก ทั้งคู่ก็หัวเราะหยอกล้อกันบอกเลยค่ะว่าไม่สนิทไม่หยอกกันขนาดนี้นะเนี่ย นับว่าเป็นโมเมนต์น่ารักๆให้แฟนคลับได้อมยิ้มตามๆกันไป